ในคืนหมอกหนาจิวยี่สะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงขลุ่ยโบราณลอยมากลางอากาศ เสียงนั้นคือเสียงของผู้ล่วงลับหรือคือแผนลวงของขงเบ้ง ในบางตำนานเล่าว่าหลังศึกเซ็กเทคไม่นาน จิวยี่พยายามล้างแค้นขงเบ้ง แต่กลับเจอเหตุประหลาด คืนหนึ่งขณะยกทัพท่ามกลางหมอกหนาจิวยี่ได้ยินเสียงขลุ่ยโหยหวนลอยมาจากยอดเขา เสียงนั้นเหมือนเสียงจิ๋นเหลียงขุนพลคนสนิทที่ตายไปแล้ว เขารู้สึกเจ็บหัวใจอย่างรุนแรงสะดุ้งตกม้าและล้มป่วยในคืนถัดมา บางคนว่าขงเบ้งใช้ขลุ่ยสะกดจิตลวงให้เห็นภาพลวงตา บางคนกลับเชื่อว่าเสียงนั้นคือดวงวิญญาณจริงๆที่มาเตือนให้จิวยี่หยุดความแค้น ไม่ว่าจะจริงหรือไม่การสร้างบรรยากาศแห่งความกลัว คือหนึ่งในกลยุทธ์ระดับสูง ขงเบ้งอาจใช้เสียงเป็นเครื่องมือโจมตีจิตใจ ปลุกความรู้สึกผิดและความไม่มั่นคงในใจศัตรู ในชีวิตจริงบางครั้งเราไม่แพ้เพราะความจริง แต่แพ้เพราะภาพในหัวที่เราสร้างขึ้นเอง ใครควบคุมอารมณ์คนนั้นครองเกม ซุนวูกล่าวชัยชนะบางครั้งไม่ต้องออกรบ เต๋ากล่าวเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงจากความเงียบในใจเรา